สวัสดีค่ะ พบกับครูรุ้งครูเลขนะคะ ข้อนี้โจทย์คลิปนี้เป็นเรื่องของการหาลิมิต ความพิเศษของมันก็คือโอ้ฟังก์ชันมีความยุ่งเหยิงมากนะคะ ฟังก์ชันที่กำหนดลักษณะนี้เราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันแบบขั้นบันไดนะคะ ค่าของ x ถูกแบ่งออกเป็นช่วงๆ ก็เลยมี เทียบกับบันไดที่เป็นขั้นๆนะคะดังนั้นค่า x ช่วงนี้ใช้ค่า f(x) คำนวณแบบนี้ ถ้า x เป็นอย่างนี้ก็ใช้อีกค่าหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยปัญหามันอยู่ที่ว่าเขาให้หาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้-1แล้วบังเอิญไอ้เจ้า-1อ่ะมันเป็นจุดแบ่งนะคะมันเป็นจุดแบ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ค่า x ที่เข้าใกล้จุดแบ่งเนี่ยเราจะต้องพิจารณาซ้ายกับขวา ของค่านี้นะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะมันไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้อ่ะครูเช็คตรงนี้ก่อนนะ ตอนนี้เราเช็คค่า f(x) ก่อนนะคะ f(x) ของเรากำหนดแบบนี้เนาะ เดี๋ยวครูวาดตรงนี้ กำหนดแบ่งค่า x เนี่ยออกเป็น 2 ช่วงนะคะ โดยที่-1เป็นจุดแบ่ง ถ้า x น้อยกว่า-1เพราะฉะนั้นแปลว่า ถ้า น้อยกว่าก็คือไม่รวมนะคะ แล้วก็มีทิศมาทางซ้าย ถ้า x น้อยกว่า-1ค่า f(x) ที่ใช้คำนวณเนี่ย f(x) ใช้ x กำลัง2ลบ1ส่วนด้วย x บวก1คำนวณนะคะ ถ้าอีกข้างหนึ่ง x มากกว่าหรือเท่ากับ1เท่ากับก็รวมที่1มากกว่าก็ไปด้านขวา งั้นถ้า x เป็น แบบนี้นะคะ ถ้า x เป็นแบบนี้ ค่า f(x) ที่ใช้คำนวณจะใช้ <coughs> x กำลัง2ลบ3นะ x กำลัง2ลบ3ทีนี้ตอนนี้ปัญหาของเราก็คือว่าเราจะหาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้-1นะคะ ครูจะ พิจารณาซ้ายกับขวา เป็นครูหาตัวนี้ก่อน หาลิมิต ของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้-1ทางซ้ายนะคะ-1ทางซ้ายอยู่ตรงไหน อ่ะเรามาดูตรงนี้นิดนึง-1ทางซ้าย อยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือ-1ใช่ไหมทางซ้ายอยู่ตรงนี้นะคะ วันไอ้นี่คือ-1ทางซ้าย อ่ะแล้ว ค่า f(x) ที่ใช้อ่ะมันอยู่บนเส้นสีชมพูใช่ไหมเป็นขอบเขตของสีชมพูถูกต้องไหมคะงั้นเวลาที่เราคำนวณตรง f(x) ตรงเนี้ยจะต้องเอาค่านี้ไปคำนวณนะคะเอาค่านี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะออกมาเป็น ลิมิตของ f(x) ก็แทนด้วย x กำลังสอง ลบ1ส่วนด้วย x บวก1เมื่อ x เข้าใกล้ลบ1ทางซ้าย ข้อนี้หาโดยตรงเลยได้ไหม ถ้าเรา take limit เข้ามาปุ๊บอะ เราจะเห็นว่าถ้า take เข้ามานะ เราจะเห็นว่าตัวบนมันจะได้1ลบ1เนาะลบ1กำลังสองแล้วก็ลบ1ส่วนด้วยลบ1บวก1คือตรงไหนที่เป็น x อะแทนด้วยลบ1ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะได้1ลบ1ส่วนด้วย0เนาะเพราะฉะนั้นจะเป็น0ส่วน0แปลว่าข้อนี้ต้องปรับหน้าตาต่อหูมีความซับซ้อน อ่ะเพราะฉะนั้น take limit โดยตรงยังไม่ได้ ปรับหน้าตานิดนึง อันตัวนี้ก็จะออกมาเป็น ปรับยังไงล่ะ เราก็ แยกตัวประกอบได้นะ ตัวบนอ่ะ ก็จะเป็น x บวก1นะคะ x ลบ1สูตรที่ใช้ในการแยกตัวนี้เนาะ มันก็จะใช้ a กำลังสองลบ b กำลังสองนะคะ ซึ่งจะออกมาเป็น a ลบ b คูณ a บวก b เนาะ เรามองยังไง มอง x เป็น a มอง 1 เป็น b นะคะ อันนี้คือ 1กำลังสองเพราะฉะนั้นก็จะได้ a บวก b กับ a ลบ b คูณกันนะคะ อันนี้สลับกันได้เนาะ จะเอา a ลบ b ขึ้นก่อนหรือ a บวก b ขึ้นก่อนก็ได้ เพราะว่าการคูณมีสมบัติการสลับที่นะคะ ข้างล่างล่ะเป็นไง ข้างล่างไม่ต้องทำอะไร ล็อกมาเลย ก็จะออกมาเป็น x บวก1นะ x เข้าใกล้ ลบ1ทางซ้ายนะคะ ตัวไหนตัดได้ล่ะ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นจริงๆมันก็เหลือ ลิมิตนะคะ x ลบ1 x เข้าใกล้ลบ1ทางซ้าย ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ก็ลบ1ลบ1เนาะ ตรงไหนที่เป็น x แทนด้วยลบ1นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นลบ2แปลว่าด้านซ้ายอ่ะได้ลบ1นะ ด้านขวาได้ไหมอ่ะครูหาด้านขวา ลิมิตของ f(x) นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ลบ1ด้านขวา ลบ1ด้านขวาอยู่ที่ไหนเราไปเช็คก่อน ลบ1อยู่ตรงนี้ลบ1ด้านขวาก็อยู่ตรงนี้นะคะ วันลบ1ด้านขวาอยู่นี่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ลบ1ทางขวา มันอยู่บนเส้นนี้ใช่ไหมใช้เส้นสีดำตรงนี้คำนวณนะคะ เพราะฉะนั้นค่า f(x) ใช้ x กำลังสองลบ3ก็แทนตรงนี้เลยก็จะได้เท่ากับลิมิตนะคะ x กำลังสองลบ3เนาะ x กำลังสองลบ3 x เข้าใกล้ลบ1ทางขวา อันนี้สะดวกโยธินไม่ต้องทำอะไรอ่ะจัดได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็นลบ1กำลังสองลบ3เพราะฉะนั้นได้1ลบ3ได้ลบ2อ่ะแปลว่าอะไรแปลว่าลิมิตทางซ้ายกับลิมิตทางขวามันเท่ากันนะคะพอเท่ากันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ได้ตามมานะคะ เนื่องจากว่า ลิมิตของ f(x) นะคะ x เข้าใกล้ลบ1ทางซ้ายเท่ากับลบ2เท่ากับลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้ลบ1ทางขวานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ตามมาติดๆก็คือว่า เราก็ได้ว่า ลิมิตของ f(x) นะคะเมื่อ x กระดาษครูพอไหมพอ เมื่อ x เข้าใกล้ลบ1ก็จะออกมาเป็นลบ2นะคะ ถ้าลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาของมันเท่ากัน ก็จะได้ลิมิตที่จุดนั้นเลยนะคะ เท่ากันหมายความว่าออกมาเป็นจำนวนจริงที่เท่ากันนะ ไม่ใช่เท่ากันคือหาค่าไม่ได้และหาค่าไม่ได้ไงอันนั้น เป็นลิมิตหาค่าไม่ได้นะคะคำว่าที่จะสรุปว่ามีลิมิตก็คือมันจะต้องออกมาเป็นจำนวนจริงซะก่อนนะคะ อ่ะอันนี้เป็นการหาลิมิตนะคะ กรณีที่ฟังก์ชันมันเป็นแบบขั้นบันไดนะ แล้วตัว ที่เราจะหาเนี่ยมันเป็นจุดแบ่งนะคะว่าต้องเช็คละเอียด เพราะว่าบางข้อ ซ้ายกับขวามันไม่เท่ากัน พอซ้ายกับขวาไม่เท่ากัน มันก็ทำให้ลิมิตไม่มีนะคะ แต่บังเอิญข้อนี้ ซ้ายกับขวาเท่ากันพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ลิมิตมีค่าและมีค่าเท่ากับ2ฝากฝึกด้วยนะคะสำหรับคนที่กำลัง เรียนแคลคูลัสอยู่นะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่ออกข้อสอบบ่อยๆเหมือนกันนะคะ ฝึกด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ